พอนี้นายจำพอเตอร์นี่เมียตุ้มมือครับอย่าไปเชื่อหลุดอาจารย์เด้อไม่จะเมียแล้วตุ้มมือ เหตุใจเอ็นโยแต่ชวนมาโยวัดเมียมตายจะเล่า พอนี่แม่กูใจเออปอเออใจได้ใจอะแม่ คนละกวังคือแม่เมื่อรถจนลูกเออ รถนี่จนแม่ รถป่าวง รถนี่นาวรถป่าวง แต่ที่เป็ดรอน รถพ่วงไงบ้าเออไม่ใช่ป่าวง อ่านเพื่อเป็นรถป่าวง ไม่ต้องใจนามคุณกูเป้บ้าเป้ รำคาญรถป่าวงจนตายแกน้อย แกโคนลูก แกคอน เออ ตรงไหนอะ แกว่าบ้านนั่งก็หน่อย นั่น เออแกกลางดอนจัก ตรงไหน อำเภอคนหมนั่น คนหมในก็เรียกกาน้อมไม่บ้าเออ รถป่าวงจนที่คนอุ้ม ไอ้วอกวอก โยมันพี่จนโยไม่ติดลูกอีกเดียว นี่ถ้าโยติดลูกมันแกไรเดี๋ยวเบลือแกตายกูไม่จะอยากกบ เฮ้ยอาจารย์จนบวชให้สักทีได้อาจารย์บวชให้ปอสักที ผมไม่ได้ยุ่งใจพาเรื่อง คนเราเกิดมาเป็นลูกถ้าพอในบวชนี่ปลื้มใจให้ไรก็ เพื่อนแล้ววันผู้เล่ ให้ปอบวชไอ้เนี่ยปอบวช บวชเพื่อตอบแทนให้พระคุณกูลูกล่ะ พอเป็นพอต้องบวชตอบแทนพระคุณลูกมันต้องรู้วันมั้ง เป็นบวชให้ที่อาจารย์ บวชไรอะลูกมันบวชไม่ได้แม่นายโคมนี้ วันก่อนบวชทิ้งแล้วที่ข้ามาเตียวหนังแล้วมันเตียวเล่ข้าไปออกนกหน่อย ที่ข้าเดี๋ยวโยกันนั่นเลยกันละ ใส่เสื้อใส่ไหนนั่งเสื้อได้ใส่เดียว ใส่เสื้อใส่เดียวใส่กางเกงใส่กระโปรงสั้นแล้วมากินข้าวไว้กู หาย เป็นปลามันต้องหยุบนอป่องนอจุรุนจนได้แล้วหยุบนอ แต่รุ่นกูมันยังป่องนอเลย ป่องหนอ ลุงวอนขึ้นมาแล้วหนอ รำคาญนักนะ มึงมาเป็นโยในวัดนี้เป็นเด็กวัดเบลือไปถ้าแต่เด่นในวัดนุ่นนี่อย่างนี้ใจดีว่าทูลุย ไอ้นี่ไม่ก้าวเหลือง ไล่ทิ้งกันแต่ฉันไม่อยากแล้ว